เข้ามาดูในตลาดพระเครื่องนะครับโอ้โหวันนี้ก็เยอะเหมือนเดิมครับรถติดแน่นเลยนะครับ มาตลาดกันนะครับ นี่ทางเข้านะครับผม ตามนี้เลยนะครับ เครื่องอะไรก็ไม่รู้ของเก่าของมือสอง
ถามว่าอะไรอีกไหมก็ซื้อไอ้ไส้กรอก
สองฝั่งนะครับ ของเยอะเลยวันนี้ของเยอะเลยนะครับ สร้อยเครื่องประดับนะครับ ตู้นะครับ ยาวๆเลยนะครับ นาฬิกาเก่านะครับ
เอาไปดิได้ตั้งมัดหนึ่ง20 บาท ดูดิใส่ถุงนิดเดียวอ่ะ
ตลาดแห่งนี้วัดฝีมือนะครับผมมีของดีของเสียนะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ ต้องดูนะครับผม ของเก่าครับนาฬิกาเก่าครับนี่ ของเก่าของโบราณ เครื่องมือครับเหรียญเก่า เทปเพลงครับของเล่นเครื่องเท เยอะครับคนครับสองฝั่งครับ ดูกันยาวๆไปครับ เลือกได้ตามใจชอบครับ
อันไหน อันนี้นะ
มากันได้นะครับ ของเก่าของโบราณนะใครชอบ มาดูครับ นี่ครับวันนี้ผมได้มา2ชิ้นนะครับผมเต่าหลวงปู่หลิวครับออกวัดสี่แยกเจริญพรนะครับผมนี่แต่นี่คือเหรียญหลวงพ่อส่งครับผมอันนี้แพงเลยนะครับผมตัวนี้คู่นี้ได้มา1,000นะครับเหรียญนี้เหรียญเดียวก็ล่อไป 3-4 พันแล้วนะครับ โอ้โหท่วมอีกแล้วนะครับผมหวานหวานหวานเลยนะครับหวานจุ๊บครับวันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชม เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู